สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกันค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยแล้วก็คลิปที่สองของวันนี้นั่นเองค่ะสำหรับเมื่อเช้าเนี่ยเราพบกันในส่วนของมีดเชฟมีดครัวกันไปแล้ว ตอนเย็นค่ะเราก็จะมีเป็นมีดอีเหน็บมีดพกพามีดเดินป่าได้หมดเลยนะ และก็จะเป็นดาบศอกนะที่ทำมาจากเหล็กตะไบนั่นเองค่ะ แต่เป็นทรงหัวตัดนะคะ ตรงนี้วันนี้มีมาหลากหลายให้เลือก ให้เลือกชมกันได้เลยนะคะ วันนี้มีมากัน สิบสอง เล่มค่ะในช่วงเย็นแบบนี้ ก็จะมีทั้งในส่วนของเหล็กรางรถไฟ เหล็กตะไบ และก็ตลับลูกปืนเยอรมันนั่นเองค่ะ วันนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นทรงที่นิยมกันค่อนข้างมากนะ แล้วก็ลงทุกคลิปหมดทุกคลิปนะ เน้นย้ำเลยนะคะว่าเป็นทรงที่นิยมกันมากๆค่ะ แล้วก็มีลูกค้าหลายๆท่านที่พลาดในส่วนของคลิปก่อนๆไปไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ให้พี่ช่างจัดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับงานเล่มแรกของเราค่ะ เป็นงานขัดขาวที่ทำมาจากเหล็กรางรถไฟนั่นเองค่ะ ตรงนี้จะมีความยาวของใบอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ นิ้วค่ะ สันหนา ห้า มิล กว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว และด้าม สี่จุดห้า นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา หกร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ สำหรับงานมีดเล่มแรกของเราที่ทำมาจากเหล็กรางรถไฟนั่นเองค่ะ สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการอยากจะทราบในส่วนของรายละเอียดมีดเพิ่มเติม สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ เก้าแปดเก้า สองสองหกห้า ได้เลย หรือว่าจะเข้าไปในส่วนของการเพิ่มเพื่อน add LINE สามารถใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนกันไปได้เลย และยังไม่หมดอย่างแน่นอนค่ะ ยังมีอีกหนึ่งช่องทางค่ะที่สามารถติดต่อได้ก็คือจะเป็น Facebook เฌอเบลล์มีดดาบไทยค่ะ เราจะลงรายละเอียดของคลิปแต่ละวันนะไว้หน้า Facebook นั่นเองค่ะ ก็จะมีทั้งรูปภาพและก็รายละเอียดนะคะ ตรงนี้แจ้งไว้ให้กับ พี่ๆ เอฟ ซี ได้ทราบกันด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับบางท่านบอกว่าฟังในคลิปไม่ทันนะ สามารถเข้าไปติดตามในส่วนของ Facebook เฌอเบลล์มีดดาบไทยได้ด้วยเช่นกันค่ะ ตรงนี้ มาต่อกันเล่มที่สองกันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่สองของเราค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ แปดจุดสี่ นิ้วนั่นเองค่ะ สันหนา หก มิลนะคะ กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว และด้ามค่ะ สี่จุดเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ แบ่งปันในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ ตรงนี้กับมีดเหล็กรางรถไฟของเรานั่นเองค่ะ เป็นมีดพกพานะคะ เล็กๆสบายๆ บอกเลยนะคะว่ามีดทุกมีดของเราทุกเล่มเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะ เปิดคมเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานค่ะ สามารถเอาไปใช้งานได้เลย และที่สำคัญงานมีดของเราเนี่ยยังรับประกันทุกๆเล่มด้วยนะ และก็ยังมีบริการส่งฟรี และก็เก็บและก็มีการเก็บเงินปลายทางนั่นเองค่ะ สำหรับการเก็บเงินปลายทางก็จะบวกเพิ่มเพียงแค่ ห้าสิบ บาทสำหรับทุกๆยอดซื้อนะคะ ตรงนี้ มาต่อกันเล่มที่สามกันได้เลยค่ะ ยังคงเป็นเหล็กรางรถไฟอยู่นะคะ ตรงนี้จะมีความยาวของใบอยู่ที่ เก้าจุดสี่ นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิลค่ะ กว้าง หนึ่งจุดเก้า นิ้ว และด้ามค่ะ ด้าม หก นิ้วนะคะ ตรงนี้แบ่งปันในราคา หกร้อยแปดสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ สำหรับเล่มที่สาม หรือว่าเบอร์ที่สาม ตรงนี้ที่ทำมาจากเหล็กรางรถไฟของเราที่มาพร้อมกับด้ามไม้ประดู่นะ ปลอกคอสแตนเลสพร้อมใช้งานกันอย่างเลยกันอย่างแน่นอนนั่นเองค่ะ และก็เล่มที่สี่ของเราค่ะ ยังคงเป็นเหล็กรางรถไฟขัดขาวอยู่นะคะ ตรงนี้เป็นงานขัดขาวจากรางรถไฟของเรานั่นเองค่ะ ตรงนี้มีพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านถามหาค่อนข้างมากนะ วันนี้ก็ให้พี่ช่างจัดมาเลยค่ะ แบบยาวสอง สองเล่มนะคะ ตรงนี้กับเล่มที่สี่ที่มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดสี่ นิ้วค่ะ สันหนา หก มิล กว้าง หนึ่งจุดเก้า นิ้ว ด้าม หกจุดสอง นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ ตรงนี้กับงานเล่มที่สี่นั่นเองค่ะ และก็มาต่อกันนะกับมีดบ้องรางรถไฟของเราที่เป็นผิวดำนั่นเองค่ะ บางท่านบอกว่าไม่ชอบงานผิวขาวสามารถดูงานเป็นผิวดำได้ ตรงนี้กับงานเล่มที่ห้าของเรา มีความยาวของใบอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด นิ้วค่ะ สันหนา หก มิลนะคะ กว้าง หนึ่งจุดเก้า นิ้ว และด้าม สี่จุดห้า นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ งานเล่มที่หกของเราก็ยังคงเป็นเหล็กรางรถไฟอยู่นะคะ ตรงนี้ก็มีกันมาหกเล่มค่ะ สำหรับงานเหล็กรางรถไฟ ต้องบอกกันไว้ก่อนนะคะ ว่าเหล็กรางรถไฟของเราใกล้หมดแล้วค่ะ เพราะว่า เหล็กของเราที่ทำมาเนี่ยก็ใกล้จะหมดแล้วนะ เพราะว่ามัน มันมีจำนวนจำกัดจริงๆนะ สำหรับงานเหล็กรางรถไฟของเราค่ะ สำหรับเบอร์หกตรงนี้จะมีความยาวของใบอยู่ที่ แปดจุดสี่ นิ้วค่ะ สันหนา หก มิลนะคะ กว้าง หนึ่งจุดแปด นิ้ว และด้าม สี่จุดสอง นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ มาต่อกันเล่มที่เจ็ดกันได้เลยค่ะ ที่เป็นดาบศอกยาวๆแบบนี้นะคะ เป็นเหล็กตะไบนั่นเองค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า นิ้วค่ะ สันหนา หก มิลนะคะ กว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้ว และด้าม ห้าจุดเก้า นิ้วค่ะ สำหรับงานเหล็กตะไบของเราตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพร้อมด้ามไม้ประดู่เป็นไม้เนื้อแข็งปลอกคอสแตนเลสนั่นเองค่ะ แบ่งปันในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรี พื้นที่ห่างไกลเน้นย้ำเลยนะคะว่าไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นกันอย่างแน่นอนค่ะ และมีดบ้องตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน อีกห้าเล่มนะคะ วันนี้มากัน สิบสอง เล่มนั่นเองค่ะ สำหรับงานเล่มที่แปดของเราค่ะ เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะ สำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันก็จะมีรอยเส้นนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งด้านเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันวงข้างในวงในนั่นเองค่ะ ก็จะอาจจะมีรอยเส้นแบบนี้แต่ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอน ตรงนี้กับงานเล่มที่แปดของเรา ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ สันหนา หก มิล กว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว และด้าม สี่จุดหก นิ้วค่ะ แบ่งปันในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ สำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ตรงนี้ มาต่อกันเล่มที่เก้ากันได้เลยค่ะคุณพี่ขาตรงนี้สำหรับงานเล่มที่เก้าของเราค่ะมีความยาวของใบอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้วค่ะสันหนาหกมิลกว้างสองนิ้วและด้าม สี่จุดหก นิ้วค่ะแบ่งปันในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับวันนี้ต้องบอกค่ะว่ามีดของเราสวยๆนะต้องรีบจับจองถ้าเห็นคลิปแล้วเนี่ยก็ต้องรีบจองเลยนะเพราะว่าสินค้าของเราในแต่ละแบบในแต่ละเล่มจะมีเพียงแค่หนึ่งเล่มเท่านั้นค่ะตรงนี้กับงานชุดนี้ของเรามาต่อกันเล่มที่สิบกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สิบของเราค่ะมีความยาวของใบอยู่ที่แปดนิ้วค่ะสันหนาหกมิลนะคะกว้างสองนิ้วและด้ามห้านิ้วค่ะแบ่งปันในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานเหล็กตลับปืนเยอรมันของเราบางเล่มก็จะมีเพียงแค่เส้นเดียวนะบางเล่มก็จะมีสองเส้นนะตรงนี้สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะสำหรับรอยที่เป็นรอยเหล็กของเหล็กตลับปืนเยอรมันนั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่สิบเอ็ดกันได้เลยค่ะวันนี้มากันแบบเยอะมากนะสิบสองเล่มกันเลยทีเดียวคลิปก็จะค่อนข้างยาวนะคะตรงนี้กับงานเล่มที่สิบเอ็ดของเรามีความยาวของใบอยู่ที่ แปดจุดเก้า นิ้วค่ะสันหนาหกมิลกว้างสองนิ้วนะคะและก็ด้าม สี่จุดเจ็ด นิ้วค่ะแบ่งปันในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันของเราและเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ค่ะเป็นงานที่บอกเลยนะคะว่าทรงที่ขายดีมากๆค่อนข้างมากมาทุกคลิปหมดทุกคลิปนะตรงนี้กับงานเล่มที่สิบสองของเราที่มีความยาวของใบอยู่ที่ เก้าจุดหก นิ้วค่ะสันหนาหกมิลกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วและด้าม สี่จุดเก้า นิ้วค่ะแบ่งปันในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานทั้งหมดของเราวันนี้มีให้ชมกันถึงสิบสองเล่มกันเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้ดีๆตรงนี้ก็ต้องขอให้ พี พี เอฟ ซี ยังไงก็ช่วยติดตามและก็ช่วยแชร์ด้วยนะหรือว่าสำหรับ พี พี เอฟ ซี ท่านใดที่บอกว่ามาให้กำลังใจทุกคลิปเลยต้องขอขอบคุณมากๆค่ะตรงนี้ขอบคุณมากจริงๆค่ะที่มาส่งกำลังใจให้เฌอเบลมีดดาบไทยแล้วก็พี่ช่างบอยประเสริฐแพร่ทุกคลิปเลยต้องขอบคุณมากๆค่ะขอให้พี่มีความสุขแล้วก็เจริญรุ่งเรืองเช่นกันนะคะตรงนี้สำหรับคลิปนี้ดีๆตรงนี้ขอลากันไปก่อนค่ะเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ